สวัดีครับนังกกยวันนี้ทำอะไรครับเป็นอ้องไอรีนอาไอรีนถเป็นแล้วไอรีนเอามาแล้วค่ะเป็นชิ้นสือของใครของน้องไอรีนเมื่อกี้มีประกอบไปแล้วอันหนึ่งด้วยนะโอ้โหถ่ายแล้วหัวใหญ่เริ่มเลย แล้ว <สะ S 1> ตอนนี้เราจะประกอบเป็นอะไรครับกายจะประกอบเป็นหนังสือยีราฟหนัสนงสือยีราฟแล้ว<ข>อ,อันนี้คือเวลาว่างของน้องกายน้องกายก็เลยจะมาช่วยแปะขันน็อตแล้วก็ช่วยประกอบนู่นนี่นะคะไม่ได้ช่วยแปะ,แปะกายนควรทำเองเลยตัวนี้เอาแปะช่วยกายอ่นะอันนี้ด้วยอันนี้ เอแกะแล้วนะคะนี่อืมีรา2อันจะแกไหวจะโอน็อตเยอะสุดๆขอยีราไม่โชวกล้องหน่อยพี่ค่ะไม่ถึงหน้าตี่าี่ลยยังไม่ได้เห็นหน้าตายีราฟเลยนี่ยีราฟหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็ยาวขึ้นมานะคะกล้องมันไม่ถึงตอนนี้มีเยอะมากมาแล้วตัวใหญ่ ข้าคุ้มตัวหนูเลยนะนี่เราต้องทำอย่างนี้นะเราวางแผนกานประชุมก่อนอันเนี้ยสองข้างอยู่ข้างนอกสองข้างอยู่ข้างนอกเสร็จแล้วก็จะต่อเป็นชั้นข้างในเรามีเรามีท่อสี่เส้นเรามีไม้สองเส้นส่วนแม็กกี้หนูมาช่วยยุ่งหรอคะใส่มา้วยมีน็อตเต้ยังหายนะลูกใส่ทั้งท่อใส่ทั้งเห็นเจ๊น้องแม็กกี้ไม่ใช่สิอะแกะท่อจากท่อติดก่อน อเันนี้เก็บก่อนเก็บก่อนเจยวน็อตหายเเก็บก่อนไม่ได้อ่ะอเรกาสิ์ซนของน็อตทั้งหมดเนี่ยหมุนตามเข็มนกาคือเข้าหมุนทวนเข็มนกาคือออกนกาหมุนทางไหนหมุนตรงนี้โอเคะต่อไปเราจะพ u t จะเ shell u p r h พูดเชลอัพไระตอนนี้เชลม,มันนอนอยู่ใช่ไหมพูดเชลอัพไรปั๊บขันเต้นอ่าเขาให้มาเด็กีบัสเดมัสติยูสโซัมปิงแต่เออวีดอนู้นไงนะนี่เหรออืมคืออะไรนี่คืออะไรเดี๋ยขันเข้านี่อะไรคอกไวส์โดเต ท้ายคือนี่หน้าตาเป็นแบบนี้คุดท้ายคือเราต้องขันทุกตัว e อ y Nut นั e และเอวิสกูทายต้องไม่ต้องเช็คนี่และพี่น้องเอวิสกูทายฝั่งนี้ก็ไขกันไปเรื่อยๆฝั่งนู้นยังไขไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแบบสมบูรณ์เลยละกันค่ะคือ มาใส่ตรงนี้นะคะยวหนูจะใส่เข้าไปก่อนเลยเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้นะ นี่นเสร็จแล้วค่ะนี่คืออันเสร็จสมบูรณ์นะคะนี่ดูได้น้องยีราฟดิคีเหมือนหมาอะไรอ,อ่ะข้างหลังนะคะน้องกายก็กำลังไข่นัดอยู่นี่แม็กกี้ เราต้อรอให้เก่าพุงนะ่ะไม่ไม่ต้องมาเรียนเลยมานะคะตอนนี้อามาลดน้ำต้นไม้อยู่หรืออะไรมารู้นะคะ <c oughs> เซเลียบลอ,อ๋อฮะาเป็นว่าเราขอลากันแค่นี้ดีกว่าใครว่าสวยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยน้องไก่น้อง,กองกไก่ไ มาบายบายก่อนเร็วบายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอะไรอีก s u <Subscribe>. b s ซับสไคร์แล้ว <Good. S 1> กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบาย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 ทำไม